ความหวังอันใหม่ ใจที่ทุ่มเทไป อย่าเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราต้องคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจที่ไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี เป็นคนนี้ที่เราต้องคอยไว้คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงมี เจ็บคอ
เต้นด้วย เต้นเพลงพี่ได้ปะ
แล้วหมุนไม่ได้อะ
ฮะ
โดดได้แต่หมุนไม่ได้
เออ เนี่ยเต้นท่าพี่มา อย่างงี้ หนึ่งสองสามสี่
ยังไงอะ
ห้าหกเจ็ดแปด แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไป หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฮะ ยาก
ได้แล้วแหละ นั่นแหละ เอาซ้อม
มาแล้ว
เต้ยมาครูซ้อมมา
โอ้ยเหนื่อย
เต้ยไงฮะเต้ย หนึ่งสองสามสี่
เปลี่ยนปะ
ฮะ
เปลี่ยนปะจากเมื่อวาน อ๋อ
แต่ว่าอะไรแต่ว่า
เป็นไงวะ เป็นยังไง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่แป๊บนึงเอาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกละ
แล้วถ้าโซโล่เหมือนเดิมป่ะ
เริ่มมาแล้ว มีเปลี่ยนนิดนึงลองลองก่อน ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสาม
สามตึ๊บ
หกเจ็ด
เอาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหก
สามสี่ห้าอันนี้มันมันอันใหม่แล้วอ่ะ
ฉันลงงี้เหรอ
แต่ว่าอันนี้มันอะไรมันอันใหม่แล้วไง จริงมันต้องตีก้นแล้วแบบ พี่หน่องจะโดดขึ้นมาเออได้ลองได้ลองโดดขึ้นมาหน่อย
ฮะ
โดดโดดขึ้นมาแล้ว
โดดไปตรงไหน
เหมือนที่เหมือนเหมือนที่เคยทำกับพี่ต้นอ่ะใช่ปะ ที่ ที่พี่หนีบขา
ตรงไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งนี้ แล้วได้ได้เก็บมือแล้วตรงนี้ตรงนี้จับจับนี่ไว้ เออแล้วก็แล้วก็โดดเข้ามานะ
ตรงไหนวะ
เหมือนที่เคยโดดกับพี่ต้นอ่ะ
ทำไมโดดอย่างนี้วะ เนี่ยเหรอ
อะไรเออโดดเข้ามาสองขาเลยแล้วก็หนีบ
ไหวเหรอหนักเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ย เออได้
หนึ่งเหรอ อ้าว
นั่นแหละ แล้วก็ดันนู่นเลย
อ้าวหมุนเลยเหรอ เฮ้ยหมุนเลยเหรอเฮ้ยตื่นเต้น
ทำไมอ่ะเหมือนด้วย
หมุนเลยเหรอหมุนเลยเหรอหนักไหมอ่ะ
ไม่หนัก ถ้ามาขึ้นไม่ได้ละเอ้ยหนักเท่าไหร่
ห้าสิบหก
จริงเหรอกับพี่หน่องใครหนักวะ
โว้ยฉันสิกล้าถาม
ก็ซ้อมยกกระเต้ยไปไงคุณหน่องจะได้เบาๆอ่ะ ขอที่เขาเราเราอยาก
เอาเอาเอาฮุกก่อนเอ้ยเอาเอาโซโล่ก่อนยังไงนะ
โซโล่
หก ไม่ต้องเอาเอาดิบก่อนดิบก่อน
ฮะ
ดิบดิบ
โซโล่
ห้าหก
ห้า ห้าหกเจ็ด
แปด
แปด
แปดหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปด สวัสดีครับคุณ บอยมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
บอย
พี่บอยพี่บอย
รถไปลากไหน นะ
สู้สู้
ดีใจมากพี่บอยมาเออให้กำลังใจอยู่
ค่ะ
นะ
ฮันดีคุณครูเหิน
อ่ะ
กินกินเยอะยังวะ
กินเยอะมาก
เหรอ ระวังนะต้องกินหน่อยนะเหินนะกินน้อยไม่ได้นะ
กินเยอะ สวัสดีครับ เออ ไปซื้อภาคไหนมั่ว
เหินฟ้าเหินฟ้า
ครับ
ขอเทอราปีสีแดงรถแก้วหนึ่ง
ได้ครับ